เอาละครับผม สวัสดีทุกช่วงเวลาเจออีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม โดยส่วนตัวช่องเรานะครับผมพยายามหาเงินหาเงินนะครับผมในวิธีการนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่เทคไม่ใช่เทคนิคขั้นสูงนะครับผมให้คุณพยายามลองทำดูนะฮะ โดยที่เป็นเทคนิคขั้นสูงในการ run node นู่นนี่นั่นนะครับผมเราไม่ค่อยค่อยเอาลงมา เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเรา ใช้คำว่าไงดีนะ มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นใช้คำนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่า หลายคนนะฮะพยายาม บอกนะครับผมพยายามพูดนะครับผมว่าเฮ้ยทุกอย่างมันมีความปลอดภัยสูงนะ เราอยู่ในวงการนะครับผมเราอยู่วงการจริงๆนะฮะไม่ใช่อยู่วงการแบบมโนไม่เอานะครับผมอยู่ในวงการจริงนะการ run node การปล่อย เอ่อ testnet นู่นนี่นั่นนะครับทำ airdrop นะครับผมทำทุกอย่างนะครับใน Cryptocurrency นะครับผมก็คิดว่ามีศักยภาพเพียงพอในการเข้าใจและรับรู้นะครับผม พูดตรงๆนะ ไม่มีใครอยากเปลืองตัวหรอกนะครับผมเหมือนผมหรอกนะครับผม ที่จะมาพูดเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าบางคนก็ ไม่ได้สนใจนะบางคนก็เบื่อๆนะครับผมส่วนผมนะฮะ ผมเป็นพวกมาโซนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะฮะคือชอบโดนชอบโดนด่ากลับอะนะแล้วก็ด่าแม่งคืนนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกที่คิดจะฟ้องร้องผมนะครับผมก็อย่างเบ็ดไฟนะฮะไม่มีใครมาฟ้องกูสักคนนะฮะอย่างก่อนหน้านี้วันอาบิทาก็ไม่มีใครมาฟ้องกูสักคนนะครับผมกูก็รออยู่นะครับผมว่าใครจะมาฟ้องกูนะครับผม มึงฟ้องมากูฟ้องกลับนะครับผมแล้วกูเรียกเงินจากมึงหลาย ไม่ใช่หลายหมื่นนะฮะเป็นแสนนะครับผมก็วัดใจกันไปนะฮะว่ามีตังจ่ายกูหรือเปล่านะครับผม เอ่อ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่พูดให้ฟังนะครับผมเพราะว่า ผมค่อนข้างเบื่อนะจริงๆ คิดว่า คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผมที่จะพูดถึงพวก scam นะครับเพราะเดี๋ยวจะพักพักสักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าจะไปเรียนเพิ่มเติมนะฮะในส่วนของ เอ ไอ เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็เรียนส่วนของคือทำหลายอย่างนะชีวิตนะครับชีวิตไม่ได้แม่งชีวิตไม่ได้แบบว่างด่า scam ทุกวันนะฮะบางทีก็เบื่อนะฮะ ไอ้พวกนี้แม่ง กะโหลกหนาปัญญาควายนะครับผมก็คือบางคนก็เข้าใจแหละว่าอยากได้เงินจากคนอื่นเขาง่ายๆนะครับผม บางคนก็อยากได้เงินจากคนอื่นเขาง่ายๆนะแล้วก็พยายามทำนะครับหลายๆอย่างขึ้นมานะครับผมหลอกลวงคนอื่นนะผมก็ไม่เข้าใจนะว่าพวกนี้มีความสุขกับชีวิต ยังไงนะครับผมเพราะว่าการที่หลอกคนอื่นแล้วรู้สึกรวยขึ้นหรอ ไม่นะผมคิดว่าไม่แต่ก็นั่นแหละครับผมเข้าใจนะว่าบางคนเนี่ยก็ทำแบบนี้ก็เหมือนเขาขอทานนะครับผมที่ผมว่ายิ่งกว่าขอทานอีกนะขอทานเขายังนั่งบนพื้นนะครับผมแล้วขอเศษเงินนะครับผม เขายังแบบตั้งใจนั่งบนพื้นนะ แต่พวกนี้เนี่ย มันต้องบอกว่า เหนือก็ขอทานเยอะ คือ ไม่อยากนั่งบนพื้นด้วยนะครับผมอยากนั่งในห้องแอร์นะสบายๆนะครับผมแล้วก็พยายามทักหาคนที่รู้จักนะครับผมเข้าไปในวังวนแห่งความโลภนะครับผมแล้วก็พยายามใช้คำว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับนู่นนี่นั่นนะฮะโอเคครับเรากลับมาพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่านะครับผม เอ่อส่วนใหญ่คนไม่ค่อยฟังเนาะผมต้องพยายามบ่นดูก่อนใช่ไหมบ่นก่อนในช่วงสามนาทีแรกแล้วก็มาพูดถึงตัวเจาะจงนะครับผมในคลิปหลังๆนะฮะ โอเคครับคำถามช่วยดู GPT Coin ให้หน่อยครับพี่โอเคดูนะครับผม ปลอม scam แบบสุดๆเลยนะฮะก็ ไม่อยากจะ ทำร้ายจิตใจกันจนเกินไปนะครับผมแต่ผมใช้ ChatGPT มาตลอดนะครับผมตั้งแต่มันเข้ามาในเมืองไทยครั้งแรกๆนะฮะ กูใช้ก่อนพวกมึงอีกนะครับผมกูใช้มาจนแบบ กูเชี่ยวอะ จริงๆแล้วอยากใช้ ChatGPT ทำคอนเทนต์นะครับแต่คอนเทนต์ของผมเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ต้องด่าชาวบ้านเขานะครับผมในพวกที่เป็น scam เนี่ย ChatGPT แม่ง ทำคำด่าได้ไม่ดีพอ สำหรับผมนะ ก็ ไอ้พวก บ้องตื้นนะครับผมสมองหมาปัญญาควายทั้งหลายนะครับผมก็ฟังกันสักหน่อยนะครับผม ตัว GPT Coin เป็นตัวปลอมนะครับผมตัวจริงๆชื่อว่า WorldCoin นะครับผมที่ ซี อี โอ เขากำลังทำนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทีละจุดกันนะครับผมจริงๆแล้วผมก็ไม่เข้าใจนะว่าช่อง YouTube พวกเฮียเนี่ยนะ ติดปากคำหยาบเนี่ยช่อง YouTube พวกนี้เนี่ยแม่งทำออกมาได้ไงนะครับผมสมองมึงไม่มีปัญญาคิดละจริงๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะอันนี้คือ GPT Coin นะครับผมที่พยายาม อ้างนะครับผมว่ามันคือตัวจริงนะครับผมคำตอบคือมันคือ scam นะฮะ scam ตัวใหญ่ฮะ scam นะครับผมมันไม่ใช้คำว่า GPT Coin นะครับผมใช้คำว่า WorldCoin นะครับแต่ก็โอเคผมเข้าใจนะครับผมว่าหลายคนไม่เข้าใจนะฮะว่าเรื่องที่คนกำลังทำอยู่คืออะไรนะครับผมอันนี้คือ ChatGPT หลักนะครับผม ChatGPT หลักนะครับผมสัญลักษณ์ของมันนะฮะถ้าคุณเห็นข้างบนนะครับผมคุณจะทราบนะครับผมว่าสัญลักษณ์ของมันคืออะไรนะครับผมเอาผมเชื่อว่าคุณไม่เห็นหรอกกูว่าแล้วแม่งไม่เห็นแน่ๆเลยเนี่ยผมให้ดูนะ OpenAI นะครับผม บริษัทของมันชื่อ OpenAI นะครับผมบริษัทจริงๆนะครับผมของตัวที่มี Microsoft ร่วมลงทุนนะครับผม ซี อี โอ ของ OpenAI นะครับผมทำอะไรออกมานะเดี๋ยวผมเปิดข่าวไทยรัฐมันนี่ให้ดูนะครับผม ChatGPT นะกำลังพัฒนาโปรเจกต์ WorldCoin นะครับผมให้คนสแกนม่านตาแลกคริปโตนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เขากำลังทำนะครับผม Digital World ไอ ดี นะผมเขาใช้ World App World App เนี่ยประเด็นสำคัญของ World App เนี่ยมัน ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับผมในประเทศไทยนะตอนนี้นะคือผมอยากใช้นะครับผมไม่ใช่ไม่อยากใช้นะแต่แอปพลิเคชัน WorldCoin World Wallet นะครับผมในส่วนของ โอ อาร์ บี นะฮะมันใช้ไม่ได้ในประเทศเรานะครับผม ผมใช้ วี พี เอ็น ในการโหลดแล้วนะครับผมใช้ไม่ได้เหมือนกันครับผมตัวนี้มันเป็นตัวตัวหนึ่งที่ใช้ตัว Safety Control Token นะครับผมสแกนม่านตานะครับโคตรล้ำล้ำล้ำโอ้โหล้ำโคตร คือมึงต้องมึงต้องโอ้โหควักตาเหรอคือถ้ามึงต่อยคนนะครับผมถ้าคุณต่อยคนนะต่อยโดนตาปุ๊บนะคุณเข้ารหัสไม่ได้ โอ้โหโคตรล้ำอ่ะ เส้นเลือดตาแตกเข้าไม่ได้ ตาบอดเข้าไม่ได้ <laughs> โอ้โหโคตรล้ำอ่ะ อันนี้ต้องบอก Worldcoin นี่เป็นตัวหนึ่งที่โคตรล้ำมากๆนะครับในโลกใบนี้นะ โอเค ผมพูดถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคุณน่าจะเข้าใจแล้วนะครับผมว่าไม่มีนะครับผมไอตัว GPT Coin เวนหาเหวอะไรทั้งนั้นนะครับผม เป็นตัวปลอมที่หลอกคุณนะครับผมแล้วก็พยายามหลอกคุณให้เข้าใจว่ามันคือตัวจริงๆนะฮะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็น OpenAI ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นระดับโลกโคตรๆนะครับผม เสียดายตรงที่ว่าเขาไม่เปิดให้คนไทยใช้งาน เนี่ยแหละ เป็นตัวหนึ่งที่โคตรเศร้าอ่ะ ผมใช้คำนี้โคตรเศร้านะครับผมแต่อย่างน้อยที่สุดนะฮะผมจะพยายามหาข่าวให้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับผมเพราะตัวนี้สำคัญมากในการที่จะเปิดโลกนะครับผมของ Cryptocurrency อีกแบบหนึ่งนะครับผมโอ้โหแจกเหรียญทุกคนในโลกใบนี้ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเว้ยผมมุมมองของเขาในของแซมนะครับ ซี อี โอ นะครับผมต้องบอกเป็นมุมมองที่ค่อนค่อนค่อนข้างโคตรเก่งนะฮะเก่งเรียกว่าเก่งโคตรๆนะครับผมหลายๆคนไม่ไม่เคยคิดจะทำนะ แต่เขาทำแล้วนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวจะพูดในอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวมาติดตามมาด้วยนะครับกดแต่กำลังชาวชิปไซต์นะครับผมส่วนใครที่ไปดูนะครับช่อง YouTube แนวๆนี้นะครับผมที่พยายามเอาเอ่อแชร์ลูกโซ่มาให้คุณทำนะครับผมก็เลิกติดตามไปเถอะนะไอ้พวกนี้แม่งโคตรเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมต้องตามกันไซต์พูดเร็วไปหน่อยไหมเนี่ย กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ